เหรียญเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยกองทัพเรือสร้างน้อมเกล้าถวายเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2539 ขนาด 2.5 เซนเนื้อทองแดง โดยที่เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนี้เป็นเรือพระที่นั่งลำแรกที่สร้างขึ้นในรัชสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 โดยหน้าเหรียญจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 หลังเหรียญเป็นรูปครุฑที่กำลังยุดนาค ซึ่งหมายถึงความแข็งแกร่งและเข้มแข็งของพาหนะขององค์พระนารายณ์ เพื่อเป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษกในหลวงรัชกาลที่ 9 ครองราชย์ครบ 50 ปี ในวันที่ 9 มิถุนายน 2539 เหรียญนี้จัดสร้างโดยกองทัพเรือร่วมกับกรมศิลปากร โดยจำลองมาจากโขนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณและได้ประกอบพิธีมังคลาภิเษกณวัดพระแก้ว ในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2538 โดยมีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานปลุกเสกและร่วมปลุกเสกกับพระเกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย เหรียญนี้เป็นเหรียญที่งดงามมาก และเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์จากนักข่าวสายทหารที่ได้รับมอบจากผบ.กองทัพเรือพลเรือเอกประเจตศิริเดช